Hi สวัสดี เราชื่อดานะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะ เราอายุ 17 ปีค่ะ เราเรียนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรตินะคะ เรามีพี่น้องทั้งหมด 3 คนค่ะ นี่คือพี่สาวเราเอง ส่วนนี่คือพี่ชายเราเองค่ะ เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินมาก กินได้ตลอดเวลาเลยแหละค่ะ กินแล้วก็กิน แล้วเราชอบกินหมูกระทะที่สุดเลยแหละค่ะ เรากินหมูกระทะได้ตลอดได้ทุกวัน ถามว่าเบื่อไหม ไม่เบื่อค่ะ
แล้วเราก็ชอบไปคาเฟ่ค่ะ ชอบไปถ่ายรูป แต่ยังไม่มีใครมาถ่ายรูปให้เรานะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ทักมาใน IG เลยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่คือกลุ่มเพื่อนเราเอง ถึงคนจะน้อยนิดนะคะ แต่อยู่ด้วยแล้วโคตรมีความสุข มีความสุขมาก เป็นกลุ่มที่พากันรั่ว พากันแดนซ์ พากันเต้น อยู่ไหนนะคะ รำได้หมด คอนเทนต์ไหน กลุ่มเราเก็บเรียบ แล้วนี่ก็ชอบนอนค่ะ นอน อยู่ตรงไหนนอนได้ทุกที่ ขนาดในรถยังนอนได้เลยค่ะ ส่วนสองคนนี้คือเพื่อนสนิทเราเองค่ะ เป็นแฝดกัน ชื่อว่าเปมกับปี สองคนนี้เป็นคนที่ตลกเฮฮา เอาใจใส่ดีสุดๆค่ะ เป็นคนที่พูดมาก แล้วก็ชอบเต้นด้วยค่ะ เพื่อนเราสองคนนี้โสดนะคะ จีบได้ เฮ้ย จีบไม่ได้ คนนี้มีแฟนแล้วนี่นา หรือว่าเพื่อนนา ส่วนคนนี้ยังไม่มีแฟนจีบได้นะคะ เราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ